สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้นุ้ยตื่นเต้นมากๆ เพราะว่านุ้ยจะมารีวิวน้ำหอมกลิ่นหนึ่งที่นุ้ยค่อนข้างชอบมากเลยค่ะ ของยี่ห้อ Kilian นะคะ แล้วก็ request โดยคุณ follow vivo ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่อดทนรอคอยมา 6 เดือน แบรนด์นี้นี่เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างหายากนิดนึงนะที่นี่อะค่ะ กลิ่นนี้นี่ออกมาปี 2017 แล้วก็โน้ตน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้ง rum sugar cane ก็คือน้ำตาลอ้อย dark chocolate กาแฟคาราเมล ถั่ว Almond heliotrope นะคะ เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่ากลิ่นจะเหมือน cherry pie และเป็น Almond อยู่ข้างบน แล้วก็ sandalwood ค่ะ perfumer คือคุณซิโดนีแลนเซสเตอร์ค่ะ โห เปิดมานี่กลิ่นรัมชัดมาก แล้วมันออกแนวขมๆหน่อยนึงอะแต่ว่าไม่ได้แอลกอฮอล์นะ เข้มข้นขม จนเหมือนกับกลิ่นหนังผสมกับ tobacco หน่อยๆอะนะ มีความ nutty หน่อยถั่ว Almond แบบเหมือนมันๆกลิ่นมัน nutty มันๆหน่อยนึงอะค่ะ เป็นมิติ ตอนเปิดเนี่ยพวกกาแฟหรือคาราเมลอะไรยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะ คือตอนเปิดมาเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแมนมากๆ แต่ว่าพอกลิ่นสุดท้ายเขาเนี่ยเฉลยเลยแล้วกัน รู้สึกว่ามันค่อนข้างตรงกันข้ามกับกลิ่นเปิดเหมือนกันเพราะกลิ่นเนี้ยถึงตอนแรกที่นุ้ยจะบอกว่าแรงและดูแมนเนี่ย มันจะมีความกลมกล่อมนุ่มนวล คือกลิ่นเขาค่อนข้าง smooth ค่ะ นุ้ยเข้าใจว่าน่าจะมาจากที่เขา blend sandalwood ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันนวลดูกลมกล่อม ไม่แข็งกระด้างอะ่ะ ถึงแม้ว่ากลิ่นรัมที่รู้สึกเนี่ยมันจะออกแนวหนังก็ตาม คือถ้าเทียบกับ Tuscan Leather นั้นมันจะเป็นหนังจัดๆเลย หรือว่าเทียบกับกลิ่นที่นุ้ยชอบมากๆนะ Spice Bomb Extreme เนี้ย อันนั้นมันจะมีความเหมือนกับ อันนั้นก็ว่านวลแล้วนะ แต่ว่าอันนี้มันนวลกว่า มันดูดิบน้อยกว่าค่ะ คือจริงๆอันนั้นมันไม่ได้มีรัมนะ แต่รู้สึกว่ากลิ่นรัมเนี้ยมันคล้ายกับหนังมากจริงๆ เพราะมันจะมีความขมความ dark แต่ว่านุ่มนวลอยู่ คือชื่อ Black Phantom เหมาะมากอะ่ะ เพราะมันดูmysterious ในความ dark ของเขาอยู่อะค่ะ ราคาบ้านนี้ก็สูงนะคะ 50 ml 240 เหรียญ ข้อดีคือสามารถเอาไป refill ได้นะคะ ขวดเขาพอ refill เนี่ยราคาก็จะถูกลงเหลือ 195 เหรียญค่ะ พอทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ สัก 15-30 นาทีเนี่ย กลิ่นความขมมันจะ tone down ลง แต่ว่ายังชัดเจนยังได้กลิ่นอยู่นะคะ เวลานุ้ยดมแล้วนุ้ยนึกถึงแบบผู้ชายที่ดูแมน แต่ว่าเป็นสุภาพบุรุษดูอ่อนโยนนะคะ เพราะกลิ่นเขาออกทำนองนั้น แล้วก็กลิ่นความเป็นกาแฟเนี่ยจะชัดเจนขึ้น แต่เป็นกาแฟในทำนองที่ออกแนว creamy นะคะ ความเป็นถั่ว nutty เนี่ยมันจะมีอยู่ข้างหลังเบาๆ ไม่ได้แบบชัดมาก แล้วก็จะหวานออกเบาๆ นุ่มนวลมากๆ ถ้าเกิดใครเคยดู Phantom of the Opera เนี่ยรู้สึกว่าเออใช่เลยเขาดู mysterious เข้มแข็งแต่ว่ามีความนุ่มนวลอยู่อะค่ะ กลิ่นนะคะจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากค่ะ เพียงแต่ว่ากลิ่นรัมความขมเนี่ยจะค่อยๆลดลงแล้วกลิ่นความเป็นคาราเมลจะชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ กลิ่นนี้รู้สึกว่าเหมาะกับ การฉีด daytime ไปถึง night time ได้เลยอะ่ะ เป็นกลิ่นที่ไม่ได้ฟุ้งกระจายนะ ถ้าสมมุติว่าสะบัดแขนเนี้ยอาจจะได้กลิ่น แต่ว่าถ้าแบบไม่ได้แกว่งแขนก็จะไม่ได้กลิ่นเลย สามารถใช้ไปทำงานได้เลยนะคะ ให้บุคลิกดูเคร่งขรึม แต่ว่าไม่ได้ซีเรียสมากอะ่ะ นุ้ยคิดว่าเมืองไทยก็ใช้ได้นะ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อน แต่ฉีดหนักมือหน่อยนึงเนี่ย สามารถใช้ไปออกงานกลางคืนได้เลย แต่ว่ากลิ่นไม่ค่อยฟุ้งนะคะ แต่ให้ความรู้สึกแพงหรูหรา gentleman ไม่ได้ดิบมาก ถ้าผู้หญิงอยากใช้เนี่ยก็ได้นะ คือช่วงแรกมันอาจจะดูแมนนิดนึง แต่ว่าพอผ่านไปเรื่อยๆอย่างที่นุ้ยบอกรัมความขมเนี่ยจะลดลง กลิ่นจะออกคล้ายๆคาราเมลที่เข้มๆหน่อยนึง อาจจะมาจาก dark chocolate ก็ได้ค่ะ มันจะดูเข้มกว่าคาราเมลทั่วไป แล้วก็ไม่ได้เป็นคาราเมลที่ซีรัปหรือทอฟฟี่เหมือนของน้ำหอมผู้หญิงทั่วไป มันจะเป็นคาราเมลที่เข้มข้นผสมกับกาแฟนมเป็นมิติอะอยู่ในนั้นนะคะ พอตอนหลังเนี่ยมีความเป็น feminine นุ่มนวลมากขึ้น เหมือนกับว่าเขาค่อยๆเปิดเผยความนุ่มนวลออกมามากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะหลังจาก1ชั่วโมงแล้วจะเป็นคาราเมลเรื่อยๆ จนในที่สุดเนี่ยกลิ่นที่เหลือติดอยู่บนผิวเลยนะ จะเป็นกลิ่นคาราเมลที่เข้มข้นนิดนึงนะคะ ผสมกับกาแฟเบาๆ แต่ว่าไม่ได้หวานเยอะหวานแบบนวลๆพอดีพอดี เป็นกลิ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะนึกว่าเหมาะกับคนที่ต้องการกลิ่น complex ดูแพง แต่ว่าไม่อยากให้หนักหรือว่า รุนแรงเกินไปอ่ะมันจะกลมกล่อมมากๆนะคะ พอเป็นกลิ่นติดผิวอ่ะนึกว่าเป็นกลิ่นที่ดมแล้วอยากดมอ่ะมันเป็นคาราเมลที่ addictive อ่ะกลิ่นที่เวลาดมแล้วอยากดมเรื่อยๆเนี่ยของนุ้ยนะจะมี Tom Ford Oud Wood กับ Kilian Intoxicated หรือว่า Baccarat Rouge ที่พอดมแล้วเฮ้ยอยากดมดมอีกมันเหมือนกับ มันติดอ่ะกลิ่นคาราเมลตอนสุดท้ายเขาจะเป็นอารมณ์นั้นที่ดูแพง sophisticate นะคะ ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดเลยกลิ่นนี้ ตอนแรกอาจจะดูแมนนิดนึงนะ แต่ตอนหลังก็นุ่มนวลมากขึ้นค่ะ กลิ่นนี้ติดทนนานดีมากๆเลยนะ บนผิวถึงแม้ว่าไม่ฟุ้งกระจาย แต่ว่าติดบนผิวได้เกิน 8 ชั่วโมงเลยค่ะ บนผ้าก็เหมือนกัน บนผ้ากับบนผิวนี่ก็กลิ่นเหมือนกันเลยค่ะ กลิ่นนี้อาจจะดูเป็นผู้ใหญ่ไปนิดนึงนะสำหรับน้องมหาลัยนุ้ยแนะนำให้สำหรับคนทำงานเลยค่ะ ใช้ไปทำงานถ้าฉีดหนักก็เอาไปออกงานได้เลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย